Dining ว่า Dining คืออะไรยังไงเส้นเรื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ เชฟประชันก่อน
คือ ถ้าได้คุย concept หนังเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ ชูอาหารไทยชูวัตถุดิบไทย แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องทำให้เป็นไทยจ๋า อาจจะแปลว่าอาหารไทยแต่ go inter ได้นะครับเป็นที่ยอมรับของชาวต่างประเทศเพราะว่าเราก็อยากจะทำหนังเรื่องนี้ให้ออกไปสู่สากลนะครับอาจจะส่งหนังเข้าไปฉายที่ต่างประเทศด้วยนะครับให้รู้ว่าวัตถุดิบไทยยังไงมันก็จะไปต่างประเทศได้ยังไงมันก็ดู modern ได้คือทำอะไรให้มันดูมีคุณค่านะก็เลยว่า พอได้คุยพล็อตเรื่องเนี่ยก็คิดว่าหนังเรื่องนี้เหมือนที่คุณเลียวพูดอะมันเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ คือดูอาหารมันก็จะเห็นจินตนาการคืออาหารมันไปได้หมดมันไปได้ในทุกชนชั้น ก็เลยคิดว่าหนังเรื่องนี้มันน่าจะเป็นตัวตนโดยเฉพาะของผมด้วยเพราะผมเป็นอาจารย์สอนเรื่องเกี่ยวกับ food science ก็คือทำอาหารธรรมดาให้เกิดคุณค่าถึงแม้ว่าอาหารตัวนั้นจะไม่ใช่อาหารไทยแต่ขอให้เป็นวัตถุดิบไทยมันก็ต่อยอดได้
เราอย่างความต่างของหนัง Dining ว่ามันจะต่างจากหนังอาหารที่เราเคยดูมามันจะมีอะไรเพิ่มเติม
คือจริงๆแล้วอย่างที่เชฟประชันบอกในสารบัญของความเป็นอาหารเนาะเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการที่ยกครัวไทยสู่ครัวโลกซึ่งเราก็พูดกันมานานแล้วว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยความ diverse ของอาหารไทยกับวัตถุดิบที่เราสามารถ เป็นวัตถุดิบพื้นถิ่นหรือเอาของนอกมาปลูกในบ้านเราเองก็ดีมันสามารถมา mix and match มาใช้ด้วยกันได้ไหมอันนั้นคือเป็นเรื่องของความสวยงามของภาพของอาหารหรือว่าสิ่งที่จะตอบโจทย์ให้กับความเป็นซอฟต์พาวเวอร์กับเรื่องของครัวไทยอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอในเรื่องเนี่ยมันก็จะสอดแทรก factor อื่นๆคือเบื้องหลังความสวยงามที่คุณเห็นออกมาในอาหารเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้สวยงามเสมอไปมันมีทั้งความแข่งขันมันมีทั้งการสู้ชีวิตมันมีทั้งธุรกิจที่มันเข้ามา เขาเรียกครอบงำอยู่ ในความสวยงามที่ออกไปกว่าที่อาหารจะมาถึงโต๊ะได้เนี่ยมันคงไม่ใช่เป็นเรื่องของแค่การต่อสู้กันระหว่าง เชฟ มันเป็นการมันมี pressure นะฮะหรือว่าความกดดันหลายอย่างใน หลายๆด้านที่เชฟคนหนึ่งเนี่ยจะรักษาตำแหน่งหรือว่าความเป็น legacy ของตัวเองเอาไว้ได้ กับรุ่นใหม่ที่พยายามที่จะขึ้นมาเพื่อวันหนึ่งเราจะได้เป็น top กับคนที่เราเคยมองว่าโหนี่คือพระเจ้าใน สำหรับฉัน แต่พอในโลกความเป็นจริงมาเจอไม่รู้นะว่าจะใช่หรือเปล่าก็ต้องมาว่ากันอีกที มันจะมีเรื่องราวชีวิตของธุรกิจอาหารไม่ว่าจะเป็นหลังครัวหน้าครัวเจ้าของนายทุนทุกอย่างที่จะมาสอดแทรกเข้าอยู่ภายใต้สิ่งสวยงามที่เราเห็นอยู่ที่เรียกว่า fine dine หรือว่า dining เลย
แล้วแต่ละท่านรับบทเป็นใครกันบ้างเริ่มจากน้องไอซ์เลย
ได้เลยครับ
รับบทเกี่ยวกับอาหารครั้งแรกใช่หรือเปล่าคะ
ครับ ไอซ์รับบทเอมนะครับก็เป็นหนังเรื่องแรกเลยครับเพราะว่าปกติไอซ์จะรับแต่ละครครับแต่ว่านี่ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกของไอซ์เลยก็ตัวเอมเนี่ยจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตแล้วก็อยู่กับความเป็นจริงซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ Dining จะเล่าแล้วก็ เหมือนให้กำลังใจเอมไปเรื่อยๆคอยแบบว่า ลุ้นทีละ step ของตัวเอมครับว่าจะไปในทิศทางไหนแล้วก็ต้องเจอกับอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะอยู่บนความเป็นจริงและความ real มากกว่าว่าจริงๆแล้วอ่ะกว่าจะเป็น Fine Dining หรือว่า Food Stylist ที่หน้าตาสวยงามเนี่ยเราตัวเอมเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้างครับ
พี่คิดนะคะ
ครับรับบทเป็นตินครับก็เป็นนักธุรกิจเหมือน generation ที่2ที่รับมรดกตกทอดก็คือคุณพ่อเหมือนแบบ เปลี่ยนมือให้ ซึ่งก็มีธุรกิจหลากหลายตัวหลายอย่าง แล้วก็อาหารแล้วก็ร้านอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นแต่ว่าด้วยความที่ต่อให้เขาเป็นแบบว่า generation ใหม่หมายถึงว่าที่แบบ ก็เรียกไม่ว่าไม่ได้ใหม่ไม่ได้แบบว่าเพิ่งจบแต่คือก็เหมือนแบบว่าตัวกลางที่แบบว่าทำงานมาแล้วพ่อไว้ใจแล้วก็เหมือนโยนธุรกิจให้ต่อ ตัวเขาเองก็มีความเป็นเขาเรียกเผด็จการเนาะมี dictatorship ที่ค่อนข้างสูงพอสมควรก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะมาสร้างสีสันในโลกของเงินของธุรกิจที่มันเกิดขึ้น กับเรื่องราวของร้านอาหารนะครับ
เชฟก็เป็นได้เป็นเชฟทัศน์นะครับก็ เป็นหนึ่งในตัวดำเนินเรื่องจริงๆก็คือทำงานให้กับตินแล้วก็เป็นทีมงานของ อาตู่เล่นเป็นเชฟอนันต์ นะครับจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอาจจะร่วมทางกันไม่ได้ก็เลยต้องมาออกมาค้นหาตัวเองแล้วก็ เราก็ดันเป็นคนที่เป็นไอดอลของเด็กหลายคนซึ่งในนั้นก็เจอเอม เอมก็คือมันเป็น FC เรานะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้ก็เหมือนกับว่าผมก็ฉีกออกจากความสูงส่งคือออกมาใช้ชีวิตข้างนอกซึ่งตรงนี้แหละจะเป็นการค้นหาอะไรที่อยู่ที่ไหนมันก็เป็น fine dining ได้ไม่จำเป็นจะต้องอยู่โรงแรม5ดาว หมายถึงว่าเราทำอาหารให้มันสวยหรูได้เอาวัตถุดิบไทยเอาวัตถุดิบอะไรก็ได้ทำให้มันสวยหรูได้ไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ในแวดวงไม่จำเป็นต้องแบบว่าจะต้องเป็น fine dining แล้วเราก็เป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆหลายๆคนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเอมก็ตามหาแล้ววันหนึ่งในการตามหามันก็เจอ พอเจอเสร็จมันก็เลยต้องมีฉากที่ เราได้เจอกันแล้วก็ เขาก็สนใจแล้วเราก็จะเอาความรู้เราสอน แล้วก็ผมก็ดำเนินชีวิตของผมไป
ของผมก็จะเล่นเป็นหลานอาตู่ครับ ก็ในเรื่องเนี่ยคือของผมเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเงินรวยมากๆเพราะว่าอาตู่เนี่ยคือเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการอาหารใช่ไหมครับอย่างผมเนี่ยก็คือเกิดมาก็คือแบบเท้าไม่ติดดินอยู่หรูกินสบายก็จะเป็นไม้เบื่อไม้เมาจากกับพี่เอมอย่างเงี้ยครับก็ในเรื่องก็จะต้องอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เริ่มถ่ายทำไปแล้วบ้างหรือยัง
จะเริ่มจริงจัง ช่วง ปลายเดือนนี้ประมาณวันที่ 20 ก็จะเริ่ม ถ่ายทำกันแบบว่าจริงจังแบบว่าเต็มๆซึ่งตอนนี้ก็กำลัง final บทอยู่นะครับแล้วก็
แผนไว้ไหมคะพี่ว่าเราจะได้ดูกันช่วงไหน
อันนี้ไม่รู้เลยต้องถามพี่ศักดิ์ครับต้องถามพี่ศักดิ์ได้
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่
ครับ
ปลูกอยู่ปะการังปูน
ครับ
แต่เมื่อกี้ที่คุณเลียวพูดก็น่าสนใจที่แกบอกว่า ผมเป็นผักขมอบชีสไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนังแต่ลืมไปว่าผมถามว่าผักขมปลูกที่ไหนปลูกประเทศไทย ปลูกที่กาญจนบุรีปลูกที่บุรีรัมย์ปลูกที่วังน้ำเขียวนั่นคือวัตถุดิบไทย มันยังทำอาหารก็ได้ผมเอาผักขมคุณเลียวมาทำอาหารไทยออกมา 3-4 เมนู จริงๆมาทำอาหารไทยได้ครับขอให้เรารู้ว่าวัตถุดิบนั้นมันอยู่ที่เมืองไทย
งั้นเดี๋ยวให้ฝาก ผู้ชมที่อยากชม
เอาเลย
ครับก็ฝากหนังเรื่อง Dining ด้วยนะครับ เป็นหนังที่พวกเรา ทุ่มเทแล้วก็เต็มใจแล้วก็ใส่ใจเกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องอาหารมากๆครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะได้รับชมภายในปีนี้ครับ
ที่ฝาก
ครับก็อย่าลืมนะครับผมกับอีกมุมมองหนึ่งนะครับในการเล่าเรื่องภาพยนตร์นะครับผมที่มีความเกี่ยวข้องกับอาหารเป็นตัวขับเคลื่อนครับจริงๆแล้วเนี่ยแค่เรามองอาหารสวยงามเนี่ย เบื้องหลังเนี่ยกว่ามันจะออกมาสวยงามได้เนี่ยมันมีความเข้มข้น หลายๆอย่างนะครับผม ในชีวิตของวงการอาหารครับทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง ก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเล่าได้ครบ อรรถรสแถมเรายังสนับสนุนและชูความเป็นอาหารไทยที่สามารถยกระดับขึ้นมาไปอีกเลเวลหนึ่งได้ ซึ่งตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันครับกับภาพยนตร์เรื่อง Dining
ครับก็ผมก็
ครับขอบคุณนะครับ เชฟชาย
คือในส่วนของ Dining อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นแทบจะเป็นตัวตนของผมเลยในฐานะที่อาจจะเป็นเชฟมืออาชีพไม่ได้เป็นนักแสดงแต่ว่าพอได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำรู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันน่าค้นหาแล้วก็ประเด็นคือผมไม่ได้มองที่ว่าประเด็นคือมันเป็นภาพยนตร์ ประเด็นคือเรากำลังทำอะไรให้กับสังคมไทยได้รับรู้ให้กับอาหารไทยได้รับรู้มากกว่านะครับก็ฝากติดตามด้วย
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับไปละเดี๋ยวพี่ไปบูธต่อก่อน